สวัสดีครับ ปลายฝนต้นหนาวเสียงกลึ้งกลึ้งมาอีกแล้วพี่ต้อมคนเห็นน่านครับ นั่นก็คือ เสียงรถนวดข้าว เริ่มต้นฤดูนวดข้าว นี่ครับ ทางเหนือก็จะเอากอข้าวมากองอย่างนี้ เอาข้าวมากองอย่างนี้ครับผมแล้วก็รถนวดข้าวก็มา รถนวดข้าวนี่เป็นเครื่องนวดที่เป็น จัมโบ้5500นะครับต้นกำลังก็คือคูโบต้า L47 นะครับต้องเอาผ้ามุ้งคลุมเครื่องไว้อย่างนี้ครับไม่งั้นเศษฟางเข้าเครื่อง ใช้คนงาน5คน นี่ วิถีชีวิตชาวนาเริ่มแล้วครับ ฤดูการเก็บเกี่ยวข้าว วันนี้30กันยาเริ่มแล้วครับนี่ แรกในจังหวัดน่านเลยครับนี่ มีคน2คนขนข้าวอีก1คนยัดเข้าเครื่องครับ อีก2คน อยู่ข้างหลัง เดี๋ยวพาไปเดินพาไปดู เป็นข้าวของนาผมเองครับ นี่2คน ลองข้าวข้างหลังเครื่อง <laughs> ถ่ายหน่อย <laughs> นี่2คน1คนยัด2คนแบกข้าวอีก2คนลองข้าว ฤดูกาลสีข้าวครับโน่นคูโบต้าที่จอดอยู่ข้างทางนั้นเป็นรถทอย คือที่จังหวัดน่านนี้ ค่าจ้างก็คือ10เอา 1.5 นะครับคือ10กระสอบเนี่ย รถสีข้าวเอา1กระสอบครึ่ง คนงานมากับรถทั้งหมด แล้วก็ขนไปส่งถึงบ้านนะครับขนไปส่งถึงบ้านนั่นรถขน บรรยากาศแบบชาวนามาแล้ว ส่วนแปลงติดกันยังเริ่มเหลืองอยู่เลยครับ นี่แปลงติดกัน แปลงติดกันยังเหลืองอยู่เลย บางที่เขาจะใช้มัดหาบมารวมกัน แต่ที่นี่ใช้หอบเลย ปูผ้าแล้วก็หอบเลยไม่มัด หอบมากองอย่างนี้นะครับ กลางทุ่งนาแล้วก็นวดเลยครับ ค่าจ้างคือ 10 เอา 1.5 บางปีถ้าราคาข้าวมันตกมากก็ 10 เอา 2 นะครับ ถ้าเป็นรถดูดข้าวหมายถึงรถเกี่ยวข้าวครับ ก็ 10 กระสอบเอา 2 กระสอบ ก็หมายถึงว่ารถเกี่ยวข้าวเขาค่าจ้างเกี่ยวนะครับ ได้ 10 กระสอบเขาจะเอาไป 2 กระสอบ ปลายฝนต้นหนาวบรรยากาศแบบนี้ในท้องทุ่งเมืองน่านมาอีกแล้วครับผม ฟางที่ได้เดี๋ยวนี้คนเลี้ยงวัวมาซื้อครับผม หรือไม่คนที่ทำสวนผักสวนอะไรเขาก็มาซื้อ หรือบางทีเจ้าของนาถ้าเขาจะทำสวนต่อเขาก็เก็บไว้ นี่ริมถนนเลยครับ ริมถนนเลย ค่าจ้างกระสอบครึ่งนี้ขนไปส่งถึงบ้านนะครับขนไปส่งถึงบ้าน คือที่น่านเนี่ยถามว่าแพงค่าจ้างนวดข้าวอย่างเงี้ยแพงไหมก็แพงกว่าถ้าเทียบกับภาคกลางหรือภาคอีสานนะครับแต่เพราะว่าข้าวแต่เพราะนาในนาในภาคเหนือเนี่ยมันแปลงเล็ก พอแปลงเล็กก็ต้องย้ายเครื่องบ่อยย้ายรถบ่อยถ้าเอาถูกมันก็ไม่คุ้มครับ บรรยากาศแบบนี้ ปลายฝนต้นหนาว นี่ถ้าคนที่เขาจะซื้อฟางไปอัดก้อนให้วัวเขาก็มาเอาเครื่องมาอัดต่อเลยครับ เจ้าของนาก็ได้ค่าฟาง ถ้าใครไม่ขายเขาก็เอาไว้คุมแปลงสำหรับปลูกผักปลูกมะเขือเป็นพืชฤดูแล้งต่อนะครับ ส่วนใหญ่คนจังหวัดน่านก็จะปลูกข้าวโพดหวาน ข้าวโพดหวานหรือว่าแถวนี้ก็เป็นใบยาสูบนะครับผักกาดส่งโรงงาน โอเคครับฤดูกาลเริ่มแล้วฝากติดตามกดไลค์กดแชร์พี่ต้อมคนเห็นน่านด้วยครับทุกมุมมองของอาชีพเกษตร มามีให้ดูทุกวันขอบคุณครับ